ครับสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน มันนี่ก็จะออกไปให้นะแต่ว่าไปผู้เดียว จะเอาอันนี้ไปใส่ ปลาไว้อยู่ให้นะทุกคนกระโหลน พอได้ยามนั่นนี่ดิ สามลังนะ อยู่อยู่ในลังหนึ่งนี่นี่อยู่นอกเนี่ยลังหนึ่งรวมถึงตัวใหญ่นํ พอดีเป็นสามลัง นี่ เวลาไปผูกพอได้ยามนะทุกคน เอารถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละไป ออกเดินทางแล้วทุกคน นี่นี่น้ำบ่อน้ำท่วมเนี่ย เอาแค่นเถอะ นี่ เมื่อนั้นน้ำ ท่วมนะทุกคนขัวตัวนี้ ไปได้ทางเขาให้เฮา โอ้ ส่งเปื่อนใช่แหละ โอ้กบโดดน้ำด้วย โอ้ ไปตามเขานี่ เข้าไปทางไหน โอ้ ไปทางนี้เลย ถือว่ายากขนาดทาง แต่ก็พอไปได้นะรถจักรนี่ รถไถเนี่ยห้อยซอ ซอเติบอยู่อยู่นี่แหละตัวมันขาด ไปทางไหนบ้านนี่ ใช้ทางเขาจะไป โอ้ โอ้ ดูว่ายากสมควรเติบอยู่ โอ้ ทางเละไปที รถไทยนะไปยากนะทุกคน โอ้อยู่นี่ขึ้นบนไดเด เสียวเสียตายันตก อยู่นี่หรอปะ ตกนี่โอ้ไปสิบอกเลย เลิกขนาดนั้นอยู่นี่ โอ้ บอลนะ โอ้ ไปจะได้หรือเปล่า เจ็ด ลงคุ้มเลย เสร็จรถมา เวลามาแต่ได้ ไม่ได้ยัง
โอ้เล่นเพื่อน นี่มันขาวจนจูตีน
โอ้ยัง
ยัง
กะโลจะเอาไปใส่ไว้อยู่ ลำดานใหญ่ภรรยา
ไปเมื่อเอาอย่าง
บ่เห็นไม่มีไผนะออกมาสำรวจบนหนทางนะทุกคนเพราะว่ามื้ออื่นสิเขามาป่านะ สิเดินทางเขากับพระบานดอง เราก็มาเร่งด่วนเลย โทรมาว่ากระทันหันจะมาเข้าป่านำนะ เฮากับทีมงานก็ไปเบิดนะ นภาละโมไปทางเซนวนพุ เหลือแต่นภานใหญ่นะบ่ได้ไป คือสิได้แต่นภานใหญ่ผู้เดียวแหละขึ้นมานำนะ โอ้ยรวมๆแล้วก็สิประมาณสามคน บางทีก็สิหาเพิ่มอีกผู้นึงนะทุกคนให้ว่านะ เอา เส้นทางก็ถือว่าโหดเอารถไถมาบ่ได้นะ รถจักรนี่ได้อยู่ถ้าว่าสามคนนี่เอารถจักรมาถ้าสี่หรือห้านี่รถจักรนี่ไปกันบ่เบิด ต้องเอารถไถ สูกเอา เอาเอาสิเอาอันนี้ขึ้นไปใส่ไว้อยู่ด้านใหญ่นะทุกคน นี่ สามสี่หลังนี่แหละ ต้องห่วงนะ เฮ็ดมาแบบ มาตรฐานย่านแต่คนเอานั่นแหละ พวกขี้ขานเฮ็ดนะ ไม่ว่าแต่เขาเฮายังขี้ขานไปแล้วยังเฮ็ดนะ ไปทุกคน เช้าอันนี้ กะโหลหรือลอบ ดักปลาไปใส่ไว้นะพอดียาน เบิ่งสิไปอันนั้น ไปเบิ่งสวนมันก่อนงามเลยจะได้ ปีนี้ บ่งาม เวลาเอาขึ้นมาพูดเลยจะได้พอได้ยามนะทุกคน นี่ ดีกว่าปลาไว้ในเฮือน ใส่ไว้บางทีก็ออกมา อยู่ให้กับเมียก็พอได้มามาไปเบิ่งหรือมายามเบิ่งนะ แต่ว่าคนเห็นนี่คือสิบ่ยั่งนะนี่เพราะว่ามันเฮ็ดยากเด้ อีกอย่างมันก็ งามนะทุกคน เราเลือกเฮ็ดแบบนี้ก็คือแบบ มันง่ายกว่าเราเอาไม้ เฮ็ดนะ ตัวสานเป็น งาเป็นอย่างเราก็สานเป็นนะทุกคน แต่มันใช้เวลาเดิน จักตอกอ่อนถ้ามันบ่ได้กันก็ มันก็แข็งมันก็อ่อนบ่สำคัญ ก็คือตัวนี้เด้ สำคัญเป๊ะนี่แหละ ใส่โบกใส่ห้องน้อยตัวนี้แหละ นี่ เดี๋ยวสิเลือกบอนใส่ก่อน บอนใดที่คนบ่เที่ยวไปได้นะให้สิใส่อยู่หั่น นี่ให้สิใส่ปลาอยู่นี่นะ นี่แหละ ใส่บอนหอมๆตัวนี้เลย เอาหินเอายางตันไว้ทางนี้นะ ให้มันลงบอนเดียวนี่ นี่ เต็งไว้ทุกคน ไม้น้ำเอาไปนะ นี่เราปิดคือขาดมันแถวนี้ เอาหลังนี้ใส่แล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะไม่ได้ซีเรียสเพราะอะไร ถือก็เอาบ่ถือก็ยานะลองล้างสุดท้ายใส่อยู่นี่นะทุกคน นี่แค่ตอนเฮามาใส่นะทุกคน ตอนยามเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้กันนะว่าสิมายามตอนใด บัดผ่านมาทางนี้เท่าแหละจึงสิยามนะ มาใส่ปลาไว้ บางทีก็มันถือปลามัน เฮาบ่ได้มายามเถื่อมันก็เน่ามันก็ตายก็ถือกระปูนะ พอดีเลาะเอากระปูเลย แต่จะพุ่นอาจสิบ่ถือกระปู อยู่เทิง ตัวอันใหญ่ๆนะ แมงขับทุกคน ตกแล้วนะเฮาเก่ง นี่ ตัวนึง อยู่นี่อีกตัวนึง นี่ โอ้ เป็นหรือบ่ เป็นหัวหรือบ่ เพื่อจะน้ำ น้ำเฮ็ดเวียดนะ โอ้ น้ำเสาะน้ำถังมาทุกคน แล้วบ่เป็นหัวสำนะ โอ้ อาจจะเป็นเป็นพวกนั้นนะ งามขนาดทุกคน ต้องห่วงพวก ความงาม หาเบิ่งกล้วยแต่มันแก่ตัดเมื่อนะ คือสิแก่เติบเลยละ แต่ตัวนี้กันนี่ดิ คือสิแก่แล้วทุกคนเอาตัวนี้แหละ นี่ ตัวนี้ก็ยังนะตัวนี้น้อยนี่ เราจะตัดไปเลย นี่วันนี้ก็ยัง มาเลย ยังไปเห็ดห่างอยู่นะ นี่นี่ก็ยังไม่ทันละเกนะ เสียงตึ โอ้ส่วนตัวนี้เขาหลักเอาเลย นี่ หลักเอาเลยเดี๋ยวผู้ใด อ่ะอย่ามา เหลือเขาจึงเหลือเขากินจะว่าเป็นของเขานะ เสร็จกล้วยเหงา กล้วยหอมเรียบร้อยทุกคน นี่ ท่านใหญ่สำนะ อืม ดินมันเจือนลง โอ้ โอ้ ให้ลุงเดาเจือนลง ส่วนตัวนี้ก็ ทันแก่นะทุกคน นี่ ประมาณสิบเอ็ดวีนะ ตัวนั้นคือกันนี่ดิ เอาปีมันเมื่อนะ ปีมันเอาเมื่อ ตัวนี้จักวีดิหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวีโอ้ เดี๋ยวเอาเอาเมื่อนะตัวนี้ ที่ได้กล้วยหอมนะทุกคนตอนใหม่แล้วมันดีดนะ เสร็จเรียบร้อย นี่ โอ้ เบิ้งสินับเบิ้งกล้วยหอม จักวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวีครึ่งนะทุกคน เก้าวีบ่เต็มนะ เครือเนี่ยเขาหักเอานะ ไอ้ผู้ใดเอา มันอยู่ในหนทางเด้ ทางเขาอยู่นี่ เรียบร้อยเขาเจ้าเห็ด ออกมาให้ทีนี้คือจะได้ตัวนี้แหละ มากล้วยแล้วทุกคนเมื่อนะ พอเฮิงเขาไม่ได้ออก นี่ เก็บใส่กระสอบเอาไว้กินอยู่นี่น้ำนะ เวลาลงมาแต่ผู้กิน เอาเมื่อแต่จุยังไง ส่วนมันนี้เขาก็จะเดินทางเมื่อนะ คือว่าบ่ได้ยังนี่ได้แต่กล้วยพองูเห่าทุกคน ดูดิ โอ้ งูเห่ามันกินขี้ขา โอ้ ในพาละโมบ่ได้ยังเด้นี่ เบิ่ง หืม โอ้พึ่งคอเลย อย่ามันเป่านะทุกคนมาหานเขาไก่มันนะ โอ้โอ้ หายแล้วหายแล้ว หายแล้ว หืม โอ้ หืม หืม อืม ตายบ่บัด ไม่ค่อยถือกันไปได้ได้กับงู เอา เถือภรรยานะ ทิมดีกว่า กินขี้กินขากเลย